สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการกด รับ AirDrop นะคะ ของตัวที่ชื่อ Morpher นะคะสำหรับวิธีการเคลมนะคะ ก็คือเดี๋ยว Puk Pik จะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงเราเนี่ยทำการ กดคลิกลิงก์ที่ Puk Pik ไว้ทางด้านล่างเนาะเพื่อที่จะเคลมเหรียญ Morpher นะคะ เราทำการ Create นะคะ เพื่อสร้างกระเป๋า Wallet กับทาง MetaMask นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ ยืนยันอีเมลนะคะ แล้วก็ทำการ KYC ผ่านทางคอมพิวเตอร์เรานะคะ เราก็สามารถกดเคลมนะคะ AirDrop ฟรีนะคะจำนวน 100 MPH นะคะ วิธี การเนี่ย มันง่ายมากเลยนะคะสำหรับตัวเหรียญ Morpher ตอนนี้นะคะ ก็คือ list อยู่บนใน Coin Market Cap นะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันเป็น หลักเขาเรียกว่า 0.0229 นะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนาะก็คือมันเป็นแค่การเคลมฟรีนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินแต่ว่าเราเนี่ยจะได้รับ 100 เหรียญ MPH มาฟรีนะคะ ก็เราไปดูวิธีการกดเคลมกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยพอเพื่อนๆกดเข้ามาเรียบร้อยนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับ Morpher นะคะ คือเป็นกระดานเทรดหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถเทรดบน Amazon Bitcoin แล้วก็ทองคำนะคะเมื่อเราทำการ Create เนี่ย เราจะได้รับ 100 MPH ฟรีนะคะ แล้ววิธีการเนี่ยเนาะก็คือเราก็ทำการกด Join Morpher นะคะ อย่างที่เราบอกเมื่อกี้เราทำการ Create Account นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทำการ KYC นะคะ แล้วก็รับเหรียญได้เลยเนาะ ก็คือกดเคลมตรงนี้นะคะ มันก็จะพาเพื่อนๆมาหน้านี้นะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงคำว่า Create Wallet นะคะสำหรับ Morpher นะคะทำงานบนเชนEthereum นะคะ เราก็กด Connect หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยทำการกรอกอีเมลนะคะ แล้วก็ password ของเราเข้าไปนะคะ แล้วก็กดตัว confirm password นะคะ แล้วก็กด create wallet นะคะ เท่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปกดรับเหรียญ AirDrop กับทาง Morpher ได้แล้วนะคะ แล้วก็ทำการกรอกรายละเอียดนะคะ แล้วก็กดตรงคำว่า create wallet นะคะ เท่านี้นะคะ ก็เราก็นำโค้ดนะคะ ที่เขาส่งให้เรา verify ทางอีเมลนะคะ เข้ามากรอกใส่ในส่วนของตัวนี้นะคะ แล้วก็กด submit หลังจากนั้นนะคะ พอเราทำการกด create account ของ Morpher เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอให้ระบบทำการโหลดแล้วก็ทำการสร้างบัญชีนะคะ ตอนนี้นะคะจะสังเกตนะคะว่าตอนนี้เนี่ย Puk Pik ได้รับนะคะ จำนวนเหรียญ Morpher อยู่ที่ 100 MPH นะคะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยราคาเหรียญเนี่ยอยู่ที่ 2.81 ดอลลาร์นั่นเองนะคะ วิธีการก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็กด next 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 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ start trading นะคะ สังเกตบน balance นะคะ ก็คือ เราเนี่ยก็มีเงินใน balance นะคะ อยู่ที่ 100 MPH นั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถนำไปทำการเทรดนะคะ ในหน้าที่ มีการซื้อขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ จะมารีวิวนะคะว่าวิธีการซื้อขายเหรียญเนี่ยในนี้เนี่ยมันทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ deposit นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ รายละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปทำการกดรับได้ด้วยนะคะ ก็คือวิธีการเนี่ยที่เราอาจจะสามารถรับอีกนะคะ ก็คือเราเนี่ยก็ไปทำการ verify นะคะ หรือว่าทำการ KYC นะคะ เราก็จะได้รับ โบนัสนะคะ ในส่วนของการที่แบบเราแนะนำเพื่อนนะคะ เราก็ได้อยู่ที่ 50 MPH นะคะ unlock credit card แล้วก็ทำการ deposit เนี่ยเราก็จะได้นะคะ แล้วก็ earn 10% นะคะ หรือว่าสูงสุดเนี่ยถึง 750 เหรียญต่อปีเลยนะคะสำหรับโบนัสตรงนี้นะคะ เดี๋ยว ก็สามารถเข้าไปทำการ Verify ได้เลยนะคะ วิธีการ Verify มีอะไรบ้างนะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ ก็คือ tier 1ตรงนี้เนาะก็คือเราทำการสมัครเข้ามานะคะ สมัครยืนยันอีเมลเข้ามานะคะ ก็คือผ่านครั้งที่1นะคะ ก็คือเราก็ได้รับ 100 MPH นะคะ tier ที่2นะคะ ก็คือให้เราเนี่ย สามารถไปแนะนำเพื่อนนะคะ แล้วก็ unlock credit card หรือว่าทำการ deposit นะคะ แล้วก็กด verify นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยทำการ อัปโหลดนะคะ เอกสารของเรานะคะ แล้วก็ทำการบันทึกหน้าจอตรงส่วนนี้นะคะ Puk Pik ขอข้ามไปก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะรับเพิ่มเติมเนาะก็สามารถเข้าไปทำตามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ tier ที่3นะคะ แค่เราทำการ ฝากเงินขั้นต่ำ10 เหรียญนะคะ เราก็จะได้รับในส่วนของ ฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็ อะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอนี้จะยาวไปนะคะ แค่วิธีการกดเคลม100 เหรียญเนี่ย ก็อยากจะให้มันสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูว่าหลังจากที่ Puk Pik เนี่ยทำการ Verify ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นยังไงต่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเคลมเหรียญ100 MPH ฟรีนะคะ ก็กด ลิงก์ทางด้านล่างใต้คลิปแล้วก็ทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สามารถเคลมได้ผ่านทาง MetaMask หรือว่าพวก Trust Wallet ได้หมดนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik มาเคลมผ่าน MetaMask นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ตอนนี้ 100 MPH นะคะ ก็ประมาณ 2 เหรียญเกือบ 3 เหรียญนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปกดรับก็สามารถกดเข้าไปเคลมได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในเรื่องของการเคลม AirDrop ของเหรียญ Morpher ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ